สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องปองปายทุกคนครับ มาพบกับช่างน้อยพาเพลินพี่น้อง วันนี้ผมเนี่ยที่พาไปเบิงธุรกิจของน้องๆ หลังจากบอดแพ้วปิดวงนะครับเนาะว่าน้องๆพวกนี้เฮ็ดธุรกิจหยังเสริมนะครับเนาะไปพี่น้องไปติดตามกันกับบ่ไก่บ่ไก่พี่น้องอยู่เฮียนแม่ต้อยนะครับเนาะอยู่หน้าบ้านแม่ต้อยห่างจากบ้านสร้างน้อยนิดเดียวครับผม ไปเดี๋ยวสร้างน้อยพาเพลิน สิพาไปเบิงว่าเพิ่นเฮ็ดธุรกิจหยังขายหยังนะครับเนาะไปติดตามกันนะผมนะครับ แม่ต้อยสิพาไปเบิงร้านน้องแม่นพี่น้อง
ค่ะ สวัสดีค่ะ เปิดแมสดอกพี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเนาะค่ะเนาะมื้อนี้เฮาสิมีโปรเจกต์ใหม่มานำเสนอเนาะค่ะเนาะ
โปรเจกต์ใหม่เซอร์ไพรส์เลยพี่น้องนี่
แม่นเซอร์ไพรส์ค่ะไปไปเบิ่งกันค่ะ
ไปหาไปเบิ่งครับผม เซอร์ไพรส์ครับผม
อ๋อ
พี่น้องครับเอาห่างจากบ้านสร้างน้อยครับผมอยู่ใกล้ๆกัน เพิ่นเปิดอยู่บ้านแม่ต้อยครับผมอยู่หน้าบ้านแม่ต้อย หลังจากกันบอดแพ้วนะครับเนาะ ปิดวงการเนี่ยครับพี่น้องอาชีพเสริม ของน้องแม่น มื้อเช้าก็มากางเต็นท์กันยังซอยเพิ่นเฮาก็แล้วครับผม นี่กางเต็นท์กางหยังมันนี่มื้อเสื้อผ้าหยังไปถามน้องแม่นเบิ่งครับผม อาชีพเสริมของน้องๆนี่แหละครับ มีกาแฟนาริตาผมนะพี่น้อง นี่แหละครับนี่
เปิดร้านไหมพี่น้องเปิดร้านไหม
มีมีเซอร์ไพรส์อะไรครับผมมีเซอร์ไพรส์อะไรครับ
ฮะ
ฝาก เอฟ ซี นี่มีมีเซอร์ไพรส์ยังมั้งนี่
นี่ครับลูกค้าแจกฟรีครับ
แจกฟรี
แจกฟรีป่ะครับผม
ลองกินมังกรท้าเบียร์
<laughs> เนี่ยพี่น้อง น้ำแข็งใสจะแซ่บจะแซ่บด้วย
ห่วย วันสิได้ประเดิมก้อนใช่บ่บัดเนี่ย ประ ประเดิมก้อนหมู่
เงินเงินเฮียเงินเฮีย
เอ้ย ย่านเบียร์ว่ะท่าน
เห็นไหมครับ
ย่านเฮ็ดให้หมู่กินย่านหมู่เบียร์ว่ะท่าน
บรรยากาศ มีน้ำแข็งใสแล้วก็มีปลาหมึกแล้วก็เพิ่นก็ขายกาแฟ นาริตะพร้อมพี่น้องกาแฟนาริตะ วันนี้มี ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่น เหมา
ฮะ
แจกฟรีครับพี่น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวสิเทียมอยู่
นะครับ
รถมีให้กินได้ปะ
น้ำแข็งใส
เนี่ย เบิ่งกันดูกำลังหอนหอน
ทดสอบเอาด้วยทดสอบให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งนั่นนี่
ทดสอบวิธีเห็น
นี่นะครับอยู่หน้าบ้านของแม่ต้อย
ก็พี่ป่วย
เดี๋ยวล้มล้มตัวกระสีพักกันยกอันนี้ลงมาได้ป่ะเนี่ยยกมาหินอ่อนเนาะ
ยกเดี๋ยวสิยกมาให้มันอ่อนออก
นี่ มันนี่ก็เฮ็ดยกมาหินอ่อนตัวนี้พี่น้องเนาะ
ตามแจงเลย
ยกออกไปข้างนอกพี่เพราะเนี่ยนั่ง นั่งให้แขกนั่งกิน น้ำแข็งใสนะครับ นี่เป็นอาชีพหนึ่งนะครับเนาะ ปิดวงแล้วจักสิไปเฮ็ดหยังว่าซั่นน้องแมนว่าก็เลยว่าขายของ เพราะว่าเพิ่นเคยขายมาก่อนอยู่แล้วนะครับเนาะ ขายปลาหมึกปลาหมึกย่างครับผมปลาหมึกย่าง รอบนี้มีกาแฟนำแล้วก็มีน้ำแข็งใสครับผม เดี๋ยวน้องแมนสิโชว์วิธีเฮ็ดน้ำแข็งใสให้ เอฟ ซี ให้พี่น้องเบิ่ง วันนี้ก็ขอบคุณพี่น้องเด้อขอบคุณ เอฟ ซี ที่คอยติดตาม เป็นแรงใจให้ช่องช่างน้อยพาเพลิน
เจิมเจิมเจิมก้อนหมู
วันนี้ช่างน้อยก็เป็นต้อยสิเจิมก้อนหมู่เด้อครับพี่น้อง เอาแบบแซ่บๆเด้อน้องแมนเด้อ
เจิมก้อนหมูพ่อลุง มามาเด้อมาเด้อหอนหอนมากินน้ำแข็ง
เพียงไหนมันอยู่บนทั้งหมดหัว
มื้อนี้มื้อนี้แจกฟรี
หยัง
หมด
ประเดิมร้านไม่แจกฟรีมาเสียมมาเสียม
หมด เดี๋ยวเอาน้ำมาสีดเอา
เออ
วันนี้ผู้ใหญ่ใจดี จัดให้
ในเม็ดอยู่บ้าน ทำในเม็ด
มามาเอา
ใส่กะกะดีกันจังว่านั่นเนาะ
บักปลาไปใส่
แต่ว่าที่ เห็นว่าใส่แมนเนี่ยมันบ่ได้ไปใส่พี่น้องอยู่ในบ้านเฮามีแต่
บอกมันเขามาเอาเด้อ
แต่อะไรบ้างคะ
เครื่องอันเดียวกัน
ใส่ใส่หมดทุกอย่างค่ะอะไรอร่อยใส่เลย
นี่แหละครับ
อันนี้อันผู้ใหญ่ใจดีเหมาลอยถ้วยแจกฟรีมื้อนี้
มื้อนี้ โชคดีครับผม ผู้ใหญ่ใจดีเหมาหนึ่งร้อยถ้วยนะครับเนาะ
คือหมอลำหนิงเนาะค่ะหนิงทินกร ค่ะ
นี่ผู้ใดแน่ผู้ใดใจดีนะครับผมเป็นไง
อัน มื้อนี้มื้อนี้มีมีมีเจ้าหนึ่งเนาะค่ะคือ ไอ้หนิงค่ะหนิงทินกรค่ะเหมาหนึ่งร้อยถ้วยสำหรับน้องแมนมื้อนี้
ครับผม
เหมาแจกทำบุญให้กับพี่น้องแปลว่าเพิ่นก็ต่างว่าซอยเหลือน้องแม่นน้ำแล้วก็ทำบุญให้ผู้เฒ่าน้ำเพราะว่าผู้เฒ่าเพิ่นกลายไปกลายมาเพิ่นหิวเพิ่นก็เพิ่นกินเพิ่นเย็นเพิ่นเพิ่นสดชื่นเพิ่นก็เฮาก็ได้บุญนะคะพี่น้องแม่นค่ะ
แมน แม่ได้บุญได้พี่น้องนะนี่ได้บุญอีกอย่างหนึ่งนะครับเนาะนี่ครับ แล้วเพิ่นออนไลน์มา เพิ่นสิเข้ามาหุ้มจริงๆเนาะอาจอาจจะมาก่อนเนาะที่ว่าเนาะ
ฮะ นับถ้วยไว้เพิ่นเนี่ย
นี่ครับ ประเดิมแรก
เนี่ยหมด
ประเดิมแรกพี่น้องเนี่ยประเดิมแรกพ่อลุงครับผม <laughs> ประเดิมมาแรก
หมดนี่ล่ะ
ประเดิม
เนี่ยเบิดนี่แหละพี่น้องเนาะ
เออมดมดถ้วยนี่ก็คือที่ว่าเพิ่นเหมา
เมื่อแรกเปิดร้านกะ
เฮ็ดไปเรื่อยๆไผอยากไผมากก็
ดวงดีได้พี่น้องผู้ใหญ่ใจดีเหมาเป็นหนึ่งร้อยถ้วยเลยครับ
เอิ้นเพิ่นมา
นี่นะครับเหมา
พอ พอดีก็ถ่ายคลิปให้เพิ่นเบิ่งนำเนาะค่ะเนาะ
พี่น้องท่านใดอยากอุดหนุนกะ มาเด้อครับเด้อทักมาเลยครับ ก็จะไปแจกทั้งสี่เลยพี่น้องได้บุญน้ำกัน ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับเด้อพี่หนิงครับผม
หนิงทินกร
หนิงธินกรไอ้ไส้ของสร้างหน่อยแล้วพี่น้อง
ประเดิมให้ร้อยถ้วยมื้อนี้
นี่แหละครับน้องแม่นเพิ่นของให้พี่น้องเพิ่นขายขายเคยขายมาก่อนนะครับ คือบ่พี่น้องคือบ่
แต่ว่าถ้า ถ้าบ่แม่นอันบริเวณบ้านหินเหล็กไฟเฮาถ้าเขาเจ้ากลายไป ขายคือเก่าพี่น้อง
แมนแมนแจก
ขาย
อันนี้แจกตาน้ำบานครับผมแจกตาน้ำบานหินเหล็กไฟครับ
แจกอันนี้แจกตามหมู่บ้านหินเหล็กไฟค่ะ
แวะมา
ค่ะ
แวะมากอะขายให้เกาทั้งอื่นมามา
ทางอื่นแวะมากก็ขายพี่น้อง
ต่อบ้านเฮาให้กินฟรีนะครับหนึ่งร้อยถ้วยบ้านเฮาหนึ่งกินฟรีเลย
สำหรับหินเหล็กไฟหนึ่งร้อยถ้วยกินฟรีค่ะมื้อนี้
นี่ครับผมเอาแบบเรียวๆยาวๆเลยพี่น้องเนาะ อยากให้พี่น้องเบิ่ง
มาเด้อไผสิกินอันนั้นของหวานมาเด้อเอาไปเรื่อยๆกินเรื่อยๆมาเด้อทางนั้น
มาเด้อครับผมมาเด้อ
เด้อไผสิกินฮะ เออจักน้อยก็ได้มาเอากินเรื่อยๆเพราะว่านับถ้วยไว้อยู่
สร้างน้อยประเดิมเนี่ยสร้างน้อยนี่ นี่ครับ
ประเดิมประเดิมคนละถ้วยละถ้วย
เก็บแบบดีครับแบบสะอาดเลยพี่น้อง
ปลาหมึกเมื่อไหม
ปลาหมึกวันใหม่ก็
เมื่อเมื่อมืออื่น
ปลาหมึกกับซีเบียนเอฟซีเมาอีกซะละ
ปลาหมึกปลาหมึกยังมือแรง
เอาน้ำยังไม่ได้
ได้เลยน้ำแดง
ใส่เลยว่าท่าน
แล้วเราบ่เวียกอะ
บ่ ปลาหมึกยังมือแรง
บุญมื้อนี่
น้ำแข็งน้ำแข็งน้ำแข็งอยู่นี่
ไม่เลยพี่น้อง ถั่วต่อไปพี่น้องนี่
ค่ะนี่ก็เป็นแฟนคลับค่ะ
เอาอัน
แฟนคลับแฟนคลับพี่น้องนี่
มาเด้อค่ะเด้อแซ่บๆเด้อค่ะ
ไม่ใหญ่เฮี้ยนคางครับแม่ต้อยแล้วพี่น้องนี่ไม่ใหญ่เพิ่น
จ้า
ไม่ใหญ่กับซอยกันครับผม
เดี๋ยวว่าอันสวยๆยังกินมาสั่นว่า
เออ
น้ำแข็งใสน้ำแข็งใสอยู่ในเงี้ยเสียง
แม่ แม่ล่ะใส่บุทุกอย่าง
แล้วก็เขาก็
เออเดี๋ยวไอ้เฮ็ดให้
ก็กินไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเพราะว่าถ้ามาเทื่อเดียวกับพ่อค้าสิเฮ็ดบ่ทันเนาะค่ะ
ไอ้แม่ล่ะใส่บุทุกอย่างเลย
แม่นก็ทยอยมาทยอยมานะครับผม
ทยอยมา
ทยอย
นี่ครับ
เรื่อยๆ
มาทีละคน
อันนี้ของแม่ต้อยเอาหายผู้ลุงกันเนาะอ่ะ
อายพ่อลุงก่อน พ่อลุงก่อน
เอาพ่อลุงจับเอา
อ่ะนี่ครับผม
ให้ฟรี
สดแซ่บแซ
ขอบคุณอัน ผู้เสียใหญ่ใจ่ดีนะครับผม
บ
ขอบคุณค่ะ
กินแล้วมีแห้งยาวๆเย็นสวยสวย
ครับผมนี่แหละพี่น้อง ได้บุญไปอีกอย่างหนึ่งพี่น้อง
สวย สวยจังน้อยหมอมีโซ่ปลามากินเด้อ เออ
นี่บรรยากาศบ้านเฮาพี่น้อง
ทั้งนั้นล้นทิมมาไว้คน
บรรยากาศบ้านเฮาเบิ่งม่วงพี่น้องนะ ม่วง
ไว้ไว้
นะเฮ็ดอยู่หน้าบ้านเขาแม่ต้อยนะครับผม
ล่น
บ้านเดียวกัน เฮ็ดอยู่หน้าบ้านเพิ่นนี่แหละ กลางเต็นท์กันยังต่างซอยกันมื้อเช้า
บ่ต้องใส่อันนั้นหลายดอกแม่น
นี่
นะ
บ่ต้องใส่เครื่องปรุงหลายดอกใส่อย่าง
นี่ลูกนี่ไง
แม่น
น้อยๆพอมัน
นี่อันนี้บ่ใส่
นี่เข้าวิ่ง
แม่น
อันนี้
นี่ครับผม
แค่พุ่นบ่
บ่หดน้ำโอ้มัน
อันนี้เอาเอาเจ้าถ้วยเอาเจ้าถ้วยนี่
สัง
ขอบคุณครับก่อนขอบคุณครับขอบคุณครับเร็วขอบคุณครับอ่ะขอบคุณครับก่อนขอบคุณครับ
ขอบคุณครับก่อนเร็ว
ขอบคุณครับพี่หนิงก่อนเร็ว
ขอบคุณครับที่ล่ะ
ขอบคุณครับเร็วขอบคุณครับ
ขอบคุณครับเร็วเร็วกันไม่ได้กินเนี่ยเอ
ขอบคุณ
นี่นะครับพี่น้อง
อ
ซอยกันกับต้องเสียอะไรพี่น้องได้บุญอีกอย่างหนึ่งนะครับเนาะ ได้บุญอีกอย่างหนึ่ง ถ้าแจกไปเพื่อได้กินเขาก็ได้บุญครับผม
แม่พักเหนียว
ในพี่น้องบรรยากาศ
มันเหี่ยวมันบ่ได้หดน้ำ
บรรยากาศสวนดอกไม้ไปต่อยงามๆเลยพี่น้อง
งามค่ะงามเงี้ยดอกอากลากอยู่
นี่แหละครับพี่น้อง ก็เอาไว้คลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนพี่น้องพบกันคลิปหน้านะครับเนาะ ก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ที่เบิ่งคลิปช่างน้อยจนจบไม่ข้ามโฆษณานะครับเนาะขอบคุณหลายๆนะครับเด้อคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ ก็สวัสดีครับ